ทุกคน ก็วันนี้มาอยู่รายการ Android TV แล้วกันวันนี้ก็จะมาแจกรหัสนะ ตามที่ผมพูดไว้นะว่าจะมาแจกวันเสาร์ พอดีว่าผมทำคลิปเสร็จเมื่อวานก็เลยมาแจกมื้อนี้เลย ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็วันนี้จะ มาบอกครับ ก็เริ่มจากต้นแรกเลยนะไอ้นี่ผมไม่ได้บอกว่า ใครโดนใจก็ได้นะแล้วผมจะเอาไปสุ่มนะ เอาเอานับแต่คนนี้ครับในเลขหนึ่งนะหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หมายเลขสามหมายเลขสี่หมายเลขห้าหมายเลขหก หมายเลข หมายเลขเจ็ด หมดละ ไม่แค่แจกวันนี้นะ ก็ งั้นก็ไปส่งกันดีกว่า นี่แค่แจกคน ก็แบบนะฮะกัน โปรแกรมสุ่ม มันถึงเจ็ดนะคนจำไว้นะ เลขเจ็ดนะทีนี้ คนแรกจะใครใครจะได้นะทุกคนนะ เลขหนึ่งนะครับคนแรกนะเลขหนึ่งเลขหนึ่งนะคนแรก คนแรกก็เลขหนึ่งนะครับเพิ่มชอบ คนที่สองนะจะเลขอะไรนะทุกคน ครั้งแรกเงินเงินสามสิบล้านนะ ก็คนที่สอง เลขหกนะใครครับเลขหกใครเลขหกครับ ใครเลขหกครับ นี่ เลขหกกับเลขหนึ่งนะ เลขหนึ่งได้เงินสามสิบล้านเลขหกได้เงินยี่สิบล้านทุกคน รหัสแรกนะครับที่ผมรีวิวไปนั่นแหละ คนนี้ครับเลขหนึ่ง คนที่สอง หมายเลขหก หมายเลขหกนี่เหรอ เดี๋ยวนะว่าเพราะอะไรผม เอาใหม่ก่อนนะเมื่อกี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด อ้าวใครก็คนหก อ้าวแล้วไม่ได้มาแล้วก็แล้ว กี่อะไรพิเศษไปเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาหก นี่ครับคนนี้ครับหมายเลขหกเนี่ย นี่ครับไอคนนี้ครับ แจกเป็ดเนี่ยครับ ก็คนนี้ละ กับ คนนี้ คนแรกเลยนะ ผมมาหมายเลขหนึ่งเนี่ย นี่ไงครับ ก็สองคนนี้อยาก ทิ้งไอดีไลน์หรือทิ้งอะไรไว้ใต้ล่างคลิปนะครับจะติดต่อไปหานะครับ ก็ ติดต่อไปแน่นอนครับ นี่ครับผลที่ได้ สำหรับคนที่ติดตามผมผมบอกว่าจะแจกนั่นเหรอ เออ เดี๋ยวผมไปคลิปก่อนมาก่อนนะ เห็นหน้าเกี่ยวก่อนนะ อันนี้ไม่ได้แจกคลิปก่อนด้วยนะ ผมแค่เอาคนที่มาตอบคำถามที่นี่นะ อันนี้ผมยังไม่ได้บอกว่า จะแจกนะ แค่อยากให้เขาถ้าให้เขามา อัน ผมจะติดต่อไปหาเขาเหมือนกันครับตอนนี้อยากให้ผมปั๊มให้ได้หาเขาหรือเปล่าผมจะปลดล็อกตัวละครให้เขา กับแถมเงินให้สิบล้าน จะให้ผมปั๊มให้ในรหัสเขาหรือเปล่า ก็คนนี้นะ นี่ครับ ไอ้ตัว วี เนี่ย นี่ครับคนแรก เดี๋ยวผมจะไปสุ่มนะว่าเขาจะได้ อ่า คนนี้นะ ก็หมดแล้วนะ เดี๋ยวส่งน้ำไปต่อของเลขเลย เดี๋ยว ผมลืมรับเลขเลยนะเนี่ย แป๊บนึง ไปรับเลขก่อนว่าจะเอาคนเลขหนึ่ง โอ้ย มันกระตุกก็ผมเข้าไปนะครับ เพราะนี่ผมถ่ายความชัดเก็บเต็มไว้นะเก็บเต็มหลอดเลยความชัด ชัดมากด้วย โอ้ยแต่กระตุกก็ไม่ว่าอะไรนะ ดูความถ่ายด้วยความชัดมากเลย นะเอาคนนี้เลขหนึ่งดีกว่า เพราะเขาไม่มีความ คนนี้นะเลขหนึ่ง คนนี้ครับเลขสอง แล้วก็มาสุ่มกันดีกว่า หนึ่งสอง สุ่มมาจองเลขอะไร เลขหนึ่งครับ เลขหนึ่ง คนนี้นะ ก็ ไม่ใช่ดิคน คนนี้นะเลขหนึ่ง นี่นะ นี่น้องคนนี้ น้องคนนี้นะนี่ เลขหนึ่งนะ นี่เลขหนึ่ง นี่แหละเลขหนึ่งแน่นอน ถามว่าโปรแกรมผม มันสุ่มยังไงมันก็เลขหนึ่งหรือเปล่าแล้วจะสุ่มให้ดูนะ เมื่อคนเขียนเยอะค่าเยอะก็ดีนะจะสุ่มให้ดูนะว่ามันจะออกตัวเดิมไหม และจะมีคนสงสัยว่าเฮ้ยกู กูทำให้เลขหนึ่งมันออกหรือเปล่าหรือนะ จ้างให้ก็ไม่ใช่ครับทุกคนเห็นไหม ผมส่งยังไงมันก็ไม่ออกตัวเดิมแน่นอนนะ ก็ดูได้นะ ว่าใครได้เลขหนึ่งกับเลขสามใครใครได้เลขหนึ่งกับเลขหกแล้วก็เลขหนึ่งนะครับ คนที่ได้คือ คือนี่นะ นี่คนได้ นี่ครับ แล้วก็ เกมนี้ก็ ล้านแรกเงินสามสิบล้านนะครับ คนที่ได้ก็ คือเลขหนึ่งนะ แล้วก็ที่ที่สองก็หมายเลขหก ก็คนที่สองก็ แล้ว เอา กระตุกมากเลยครับตอนเนี้ยเนี่ยวันเลขหนึ่งหนึ่งนะ คนที่ได้เงินสามสิบล้านนะครับ แต่คนที่ได้เงินยี่สิบล้านก็ หมายเลขหกนี่นะ ใช่ไหมล่ะ แต่ไม่ใช่ก็จะก็จะไล่ให้ดูใหม่นะอีกหนึ่งครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเห็นไหมครับ หมดแล้ว ก็มีแค่นี้ครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด subscribe นะครับ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับ ถ้าสองร้อย subscribe แจกอีกแน่นอนนะครับ ขอขอบคุณครับที่รับชม คนที่ได้รหัสผมก็คอมเมนต์ไว้ ว่า ไอ ดี ตัวเองนะครับ ผมจะติดต่อไปหา อ๋อ นี่ครับ คอมเมนต์ละ แล้วผมติดต่อไปหา ในคลิปนี้นะครับ บ๊ายบายทุกคน ไปละ